ไอ้นิวแม่งตอนแดกน้ำแม่งน่ากวนตีนหรือเปล่า บรรยากาศน่ากลัวมากครับข้างในครับอุ้ยเหี้ยแม่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ตายซะไอสัตว์ อ่าชอบเซอร์ไพรส์นักใช่ไหม
กูไปอัพ
นี่นะ
หนึ่ง up skill อะ
เฮ้ย
มึงไป up skill ไกลๆดิมึงไป up skill อะไรหน้าประตูเนี่ยไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
ดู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 บังบัง
เฮ้ยไอ้ยักษ์มึงก็ออกไปดิไวควาย
ไอ้เหี้ยยักษ์ออกไปสัตว์
ก็
เหี้ยยักษ์ เหี้ยกอริลล่านั่น มึงดูมันเกรียนดิ
แดกน้ำแดกน้ำ
อะไรวะ
This is some fucked up shit.
กระเป๋า
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
ไปไป
เอ้ยจริง
อ้าวใช้มือบวกกันนะ มือบวกซอมบี้กันต่อยหน้าต่อยหน้า
ผมบวกมันแล้ว
เฮ้ย บวกครับ บวกครับ
ปาดกับบานแยก
ไป
อะไร
แดกน้ำแดกน้ำมาดูดูดู แดกน้ำใส่ชาวล็อก
แดกน้ำอะไรแดกน้ำแล้วยกหัวเลยไอ้สัสเอ้ยนี่ไอ้นิว
นะ
ของดีสัส ดูดิ
ท่าแรกคุณฮะ เอ้ยจริง
ถ้าแดกต้องแบบนี้
มันมึงแดกแล้วก็มองแบบไงข้างบนด้วยไหนไหนไหน แดกแล้ว ต้องเอ็นตัวแล้วมึง
เอ็นตัวดูตัวงอ
ตัวงอ มันรวยจัดไอ้เหี้ยดูดิอันละห้าบาทนะมึง เฮ้ยเมื่อกี้แม่งบั๊กไอ้ ถือแล้วก็เอ็นเอ็น
เอ็นตัวไม่เจอ เฮ้ยไฟฉายกูหมดแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยส่ง quest ดิ
เควสส่งข้างบนนั่น
ออก เดี๋ยวก็ต้องมีคนมานะครับ
มาทำอะไรอะขัดหม้อ
เปิดเปิดไงไว้สัตว์
ออกดิ
ฟังอ่ะพ้องอ่ะ
เออเปิดแล้วเนี่ย
เปิดเออ
โอเค
ไอ้ดุ่มแม่ง
ไปดิโอ้โหเอ
บวก
โอ้วิ่งวิ่งเลย
เอ้ยเหี้ย
ถอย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 
ฮะ
ดูดูดู
กดต้นตีนหนี
อะไรวะ
แม่งที่วิ่งลงมา เอ้ย
เออจริง
นะครับเราก็ต้องเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ต้องไปกิ๊กอืมไอ้สัส
โอ้ยเย่
เนียนนะเนี่ย
ที่ไปนี่
กิ๊ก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 ลงไปด้วยลงไปด้วย
ปัดปัดเออดีไป
เพื่อนเนียนนะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
แล้วก็เนี่ยโอ้จริง
อ่า
เออจริง
ก็บอกดื้อแล้วก็ต้องมองแมงบนด้วยแต่นิ้ว
ไอ้บ้าพิษ
โอเครถเขาก็ได้มาถึงแล้วนะฮะชานชาลาเทียบท่านะฮะกดรับ quest quest สำเร็จแล้วนะครับ
ได้รางวัลได้แล้ว
เราก็จะได้มีดขึ้นมาแล้วก็อะไรไม่รู้เครื่องใหม่อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
อ่ะไปทำ quest ต่อไปเดี๋ยวไอ้เฮลไมแอนไปหายนี่หายนี่เอา quest นี่
ไหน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 
ไอคนที่อยู่เนี้ยไอไม้
Maybe there's something I
ตรงไหนวะ
ไม้พาย
can use.
ไม้พาย
นะครับ
นี่นี่
Hey, I worked on an antenna. I'll do what I can.
อันนี้ใครเนี่ย
กดรับ quest
เอ้ยเอา
อ๋อ
quest ขึ้นยัง เรียบร้อย
ฮะ
quest ขึ้นแล้ว
เห็นขึ้นเลย
โอเคแล้วกด L นะครับเลือกเฟซเดียวกันเออดี
เฮ้ยไม่เห็นได้เลย
เอออะไรนะ กด L เหรอแล้วไงต่อ
ได้แล้วไม่ใช่หรอ
quest ไหนวะหนึ่งพัน อี เอ็กซ์ เนี่ยนะ เอ็กซ์ พี นะ
เอ้ยอันนี้ไม่ให้เหรอเนี่ย on air อะไรเนี่ย
On the air เนี่ยนะ
เออ
ไอหนึ่งพันนี่ไง
เออเนี่ยเออนั่นแหละโอเคอันเดียวกันละ
ไป
แล้วกดยังไงวะกดรับอันเดียวกันยังไงวะ
ไม่ต้องหรอกมึงก็กด
ต้องกด L อ่ะ
กด L
กด
กด
แล้วไงต่อ
L
L แล้วมึงก็จะมึงก็ถ้าเกิดกูเห็นมีเห็นหน้าใครอยู่มึงก็คลิกที่หน้านั้นมันจะได้ไปทำ
เออได้แล้ว
quest เดียวกันไงเข้าใจยัง
โอ้ยใครอยู่ตรงบันไดวะเนี่ยไกลๆจริงเลย
มึงจะเดินไปไม่มีรถเหรอ
เออเอามีรถด้วยเหรอ
มันก็มีดิ
แต่รถมึง
ไม่ เฟซไม่ให้ทำ
ก็ซ่าไอ้เหี้ยรถ
มึงก็ยืนยืนเรียงกันสามคนแล้วก็พูดว่าปูนรถไฟฉึกฉักฉึกฉักฉึกฉักอะได้รถแล้ว
เฟซไม่ให้ทำอะไรวะ ปัญญาอ่อน
<laughs> มันด่ามึงปัญญาอ่อนไหนไหม
ด่ามึงนี่แหละ
ด่ามึงอะไรควาย
เอ้าต้องลงไงเนี่ย
ด่ามึง
โอ้ย
อะไรเนาะ
เลว อีเลวนอนไม่เนียน เฮ้ยมันสเกสตีนี่เอ้ยโอ้โอ้เย่โอ้เย่ เบ
You think it's dead?
เฮ้ยมีตัวนึงเฮ้ย โคโดคุณจี
โอ้ดูคุณชีพ
โดนแดกซะไม่เหลือเลยมึงดูดิ
หน้าเป็นงี้วะ มันแดกแม่ง
ไม่เหลือซาก ศพสวยแล้วมึง
สดสวย
เฮ้ยไอ้ดูมีคนยืนอยู่
นี่เขาเรียกว่าแดกแดกศพสวย
ทีมตก สปาร์ตัน
โย
เอาโอ้
เอาเอา
ดิน บวกเหรอบวก
เฮ้ยออยทางล่างยังมี
ฮะสปาร์ตัน เออ
ตัวนี้ตัวนี้
ไอ้ทีบลงไปทีบลงไป
ยืนยืน
ไม่ดีสัตว์
ทีมลงไม่ได้วะ
ยืนก่อนเอ้ยข้างหลัง
ไปไก่ไก่ไก่สไลด์ดูดูไก่สไลด์
เนี่ย ที่
ไก่สไลด์
Do you believe this man?
อ๋อ
สไลด์สิวะเออสไลด์อ้าวไม่สไลด์
เออเอออะไร
อีเลวไม่สไลด์วะ
ดูแลที่สูงอย่างนี้อดใจไม่ไหว
เฮ้ยไม่ต้องไปเขาไปทำ quest ไปพิธีแล้วน้อง
เว้ยอดใจไม่ไหวอะอยากโดด
โดดไปตายเฮียโดดแบบชาวล็อกชาวล็อกต้องสูงในควาย
เอาใจไม่ไหวอย่างนี้ ไปเด้ไปเด้ เดินผ่านศพ
เฮ้ยถอดถังแก๊สเก็บไปด้วยเพื่อความอนามัย
ฮะ
ผ่านแกนได้ครับ
เฮ้ยขับได้ปะไม่ได้สัตว์
เนียนเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยนี่ไอ้ไม้ลบ
ว้าเออ
ไม้ลบ ปล่อยลบ
What is wrong with you?
หลบไม่หลบวะไม่หลบกูปลายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาปลาเลย ตูม เอาไอ้ไม้นิ่งสัตว์
ไอ้ไม้ไอ้ฟิวพี่ฟิวพี่ฟิว
เอาเพิ่งมากระเด็น ความรู้สึกช้าจัดไอ้สัตว์ โง่เหี้ย
ไม้พายรู้ที่กดแล้วเนี่ยไม้พายวะ
แม่งกระเด็นเลยที่อยู่แม่งก็มีแสงหมด
แสงจากพระเจ้าไงแสงสว่างจากพระเจ้า อ่ะไอ้เหี้ยนี่นอนสบายไหมนอนสบายไหมไปสเก็ต
ดูมีดกูดิ
Uh, let me open this puppy up.
ไปไหนต่อนะไม่มีรถเลยเหรอ
รู้สึก
ตืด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 
เดี๋ยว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 
เชี่ยมาไปเอารถใช่ไหม เออมาแล้วคนขับรถ ฝีมือขับรถของเขานะครับ
เอ้ยกูขับเอง เอ้ยใครกูขับ
ไอ้ที่ซ่อนขี่เลย
ขับแล้วน้องปลอดภัย
พี่แก ขี่รถไปเลยไอ้สัส
อ้าว มึงเลยพูดมึงว่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
กูตกรถ
คนตกรถ ไอ้สัส
เอ้ ย
Shit, this weapon's all busted up.
เฮ้ยเฮียชิบหายรถติด ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วออกไม่ได้
เฮ้ยรอกันด้วย
วะไปเอารถ
no อ๋อได้ละได้ละมาเร็วมาขึ้นเร็ว
ให้ให้กูขี่รับรองสมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยให้ไอ้นิวขี่เหี้ยนิวมันขี่เป็นไอ้สัสไอ้นิวอะ
เออรับรองสมบูรณ์ perfect
ไอ้เฮียมันขี่ทนเนี่ยนะประสาทแดก
ชนอะไรโอ้นี่กระจกมันแตกแล้วเหรอเนี่ย
อะไร เออไอ้นิวขี่ดิ
เฮ้ยขี่มันจะนั่งเยี่ยมไม่ไอ้ควาย
กูนั่งหลังเองเอ้ยนั่งหลังไอ้ไม้นั่งหลังนั่งหลัง
คืนผิดด้าน
นั่งหลังนั่งหลัง
เฮ้ยมึงขึ้นหลังกูไอ้ออย
มานั่งดิ
อ้าวแล้วไอ้สัส
ไอ้สัตว์ปล่อยกูอยู่หลังรถกระบะกูก็ตายห่าดิสัตว์
เฮ้ยไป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 รอรอ
เอาละไปแล้วนะ
เฮ้ย
บู perfect
เฮ้ย
รถตกรถ
อะไรวะ
คนตกรถไอ้ควาย มามาขึ้นมาขึ้นมาเออ
โอ้ดูวับไปแล้วนะสมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยเขา ขับยังไงวะเนี่ยสมบูรณ์ perfect
โอ้ย ขับเหี้ยเลยมึง
ขับสมบูรณ์ perfect พ่อไงสัส ด้วย
คุณอะไรครับ
ขับรถภาษาเหี้ยเนี่ยบอกขับรถสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปผิดทางแล้วไอ้ควายผิดทางเหี้ย
เฮ้ยผิดทาง
ฮะ อะไรนะ
ไอ้เดี๋ยว
ทาง
ใครก็ได้เอามันออกไอ้สัสมีใบขับขี่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เย็ดแม่ง
กูบอกแล้วมันขับรถไม่ดี
กูนั่งกูยังมึนเลยสัส
มึงก็แต่ไม่มันขับ
ซอมบี้มาไอ้สัส ไปไป
ไป
กูบอกแล้วมันขับรถเหี้ยมึงอยากให้มันขับ
เลี้ยวซ้าย ไอ้สัส กูจะตายห่าแล้วเนี่ย
ในการขับรถนี่มาหาโหดวะ
ขับรถวิบากไอ้สัสเย็ดแม่ง
นี่ไม่ใช่รถซิ่งนะไอ้เหี้ยดูแม่งขับชนแค่นี้มึงชนอีกเหรอ
กูจะบ้าตายเฮ้
เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดี
ย ไอ้
อันนี้
ๆแค่เดี๋ยวแค่นี้มึงยังชนอีกเหรอ
โอ้กูดู กูเดินลงจะลงเดินกับกูไหมไอ้ไม้
เดินลงยังไวกว่าอีก
เออนี่ดีไม่มีชนแล้วไม่มีชนแล้วคันเทพแล้ว เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยอย่าชนประตู
มึงรอประตูเปิดแล้วก็ขี่ไปดิตั้น
กูลงแล้วสัส กูลง
มึงคิดว่ามึงจะขี่ประตูชนมันไหนแอคชั่นหน่อยตั้น โอ้เขาหลามย้ายมันขี่รถได้ไหม
Did I put that?
สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกแล้ว
มึงคิดว่ามันชนแล้วประตูพังเหมือนหนังเหรอ
เฮีย เฮ้ยทำไมของขายได้ราคาดีอย่างวะเนี่ยเอ้ากดผิดไปไป อีเหี้ย
ยิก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 
My Paddle Pop
กดผิดกดซื้อใช่ป่ะ
เออ
นะครับแล้วเข้าไปข้างในนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิกูขายของอยู่เด็กเฮีย
ไปซื้ออาวุธซื้อไงไม่เห็นมีอาวุธซื้อเลย
อาวุธมันแพงไม่คุ้มหรอกเชื่อกู
ไอ้ลูกตุ้มอะไรของมึงกูอยากได้ลูกตุ้มยังไง
อ๋อกูก็ซื้อจากร้านเนี่ยแหละ
ไม่มีเลย
มันต้องมีดิ โอเค
ไม่มี
Let's go bitch Let's kick some ass
นี่แหละเนี่ยน่าใช้ไหมซื้อไปใช้ดีกว่า
เฮ้ยของกู energy drinks อ้าว
ไอ้ ไอ้เราส่ง quest ก่อน
เฮ้ย
คนที่ขายวะ
ไม่ทันไอ้หนู อ้าวมีอีกอันหนึ่งเหรอวะ มีเออด้วย energy drinks
ลอยก็คุยกับใครวะ
ให้ไปคุยกับไอเจมอะ
กูไก่เหี้ยนี่ไง
ไอเจมข้างบนนี่เจมมันนี่ เอออยู่ข้างบน
ไหนอะ
Well, now what do we got here?
เอามึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูยังหลงทางเนี่ย
เข้าไปนี่เข้าไปนี่
นี่แปลงนี้กด F
อ๋อไหน
วิวดีจริงๆเลยภาพสวยมากตรงนี้วิวดีเฮ้ยอยากกระโดดลงไปว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวลงไปไปชาวล็อกดิท่าน
แต่บ้าเหรอกะละมัง
มาให้ครบดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดำอะวันนี้
เฮ้ยกูจะลงไป
เออจริง
ลงพ่ออะลงได้ที่ไหน
ฆ่าตัวตาย
Sure.
ควาย
ถ้าลงได้แม่งมันเลยสูงจัด
อันนี้ไกลที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมีกล้องส่องทางไกลด้วย
รับ quest นี้ด้วย
You got it.
เอา quest ไหน
นี่มึงงกมากใช่ไหม
โอเคไปทางอะ กด quest อันเดียวกัน
เอา quest ไหนวะไม่ เห็น
Find the way to lighthouse โอเคกลับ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 
ไหน
เป็ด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 
กลับกลับกลับ
กลับกลับกลับ
อันไหนวะไหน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  quest ไหน
กลับมานี่กลับมานี่กลับมาที่เดิมอ่ะ
กูหลงแล้วเนี่ย
อ่า come on
เฮ้ยอย่าดันดิ
ไอสัตว์กอริลลาเลยดูดิ
Sure.
ใช่เลย
กอริลลาห้องเลย กลับไปที่เดิมนะอ่าได้เวลาอันนี้ใครขี่รถ
กูกูกู
ไม่ต้องไอสัตว์มึงไม่ต้องเลยเยี่ยเดียว
มาหาซิ่งเลย
กูขี่เอง
กูเอง
เออให้หมายขี่ด้วยว่ะ
ขับรถเฮียกว่า
ไอ้หลังมึงมีอะไร
แต่กูเป็นคนนั่งนั่งข้างเองโอเคไปขี่เลยเร็ว
เฮียนิวอีก
ไป อาบ
ทางท้ายไปมึงอ่ะ
กูไม่อยากอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกระเด็นออกนอกรถไอ้สัตว์
โอ้ดูดูมันขับ
เอ้ามันขับคนละรถเลย ดูดูดูเอ๊ะดูวิธีการออกวิธีการออกจากประตูอย่างล็อกๆเออเอ๊ะมายืนดูดิ
ดูดูไม่ขับดิ
ดูนะดูวิแกกำลังหาทางออก ติดไอ้เหี้ยติด ขวางไอ้เหี้ยกวนตีนชนแม่งเลย กวนตีนเนี่ยชนเลย เอาเลยมึงเอา ไอ้ควาย
กลับมาเดิมอีก
ประตูเปิดไอ้สัตว์อย่าเพิ่งเพิ่ง
ไอ้เหี้ยกูจะเล่น
ไอ้เหี้ยบายมึงหันมาทางซ้ายดิ ประตูเปิดไอ้สัตว์ประตูเปิด
ฮะ
เอามาปิดประตูกัน โอเคชนแม่งเลยเนี่ย กูส้นตีนเลยนะ
มึงลงรถลงไม่ทำไม
เร็วรีบไปเร็ว
มึงชนกูเนี่ยมึงออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้มึงชนทำไม
ดูดูดูพี่เกออกไม่ได้แล้ว
มาช่วยดัน
เนี่ยเอ้ย
อะไรกูช่วยดันช่วยดัน
เอ
รถ
เออ
รถบัก
ลอย
ไปดิ
รถบัก
โอ้ยไปเลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้รถแม่งลอยตัด
ไปเลย
โคตรหายอ่ะ
รถลอยเลย
เร็วรีบขับ
ล้อ
เออขับไปเลยขับแซงมา
เร็ว รออยู่เร็วไปคนนำดิ
ไปทางไหนแล้ว
คนนำไว้ให้ใกล้นำไว้
นำไปดิ
ต้องเดินไปนะสว่าง ไปไปตรงแดงอ่ะธงแดงอ่ะ
ไปทางไหนวะไม่รับเพลงมา
เอาไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
แดงไหนวะอ๋อ
เอกขับแบบเทพเลี้ยวอย่างเดียว
ดีขับแบบเทพไม่เหมือนใกล้เหี้ย เดี๋ยวดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเห็นนะข้างจะเห็นไอ้นิวอยู่ข้างหน้า
โอ้ซิงจัดซิงจัด
เดี๋ยวดูชนชน
ทางไหนวะ
สายซ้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 าย
รีบไปดิควาย
เฮ้ย
โอ้โหไปเลย
โอ้ยบังบัง
ติดในตัดตัด
ไปทางไหนเล่า ไปทางไหนเนี่ย
เอ๊ะ
ขวาขวาขวา
ไม่ได้รับเคสมามึงก็นำไปดิ
ได้รับ quest ที่อะไร
เฮ้ยทำไมมาให้แบงทางนู้นวะ
เอา เอานำไป
เอ้ยไปทางนู้นไปทางนู้นเออมันไปทางนู้นไปข้างหน้าดิมึงดูใน
ทำไมมาให้แบงข้างหลังวะ
quest เดียวกันนะมึงเห็นไหมน่ะ quest เดียวกันหมดเลยกด L ดูอะ ขับส้นตีนอะไรมึงเนี่ยไอเด็กเฮีย
เฮ้ยสัตว์ นำไปเร็วไอ้เหี้ยมึงเลี้ยวรถมึงเลี้ยวให้มัน
ยิงกับกู กูไม่รู้
นำ
เป็นๆหน่อยดิ
ทาง
ควยกูลงแล้วไอ้สัสกูวิ่งมาแล้วนะ
ไอ้บอลมาขึ้นกับกู
กูวิ่งแล้ว
ขึ้นกับกู ไหนวะ
เฮ้ยนำก็ได้มา
นี่รถกูคนละคันเลยสัส
เฮ้ย เหี้ยทำกูทำเหี้ยอะไรมึงเอาอ่ะเอ้ย
สองคนทะเลาะกับกูไม่เกี่ยวแล้วกูไปเก็บซอมบี้แล้วนะ bye bye พวกเฮ้ย yo what's up guys take some big fat bitch yeah suck it bitch
มึงเลี้ยวไปไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
มึงเอาไงอะรถมึงเที่ยวมึงเก่ากว่ารถกูอะ
ไปนี้ไม่ใช่หรอ
อ้าวไปทางไหนกันแน่เนี่ย อ้าวกูไปผิดทาง
นี่ตรงไปนี่
ไปดิ
เอ้ยสัตว์อย่า เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้ทำไมทำไม ทำไมทางมันบอกให้ไปนี้วะ
Why won't they go down?
อ้าวมันให้บอกกลับไปที่เดิมอ่ะ ไอสัตว์
เออ เดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นรถกูดีสุด
มารับกูด้วยมารับกูด้วย
ที่ไหนที่ไหนบอกมา
ไอ้เหี้ยนี่มึงจะชนกว่าพ่อมึงอ่ะ